สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
เจ เค โน นำเสนอให้ท่านได้รับชมที่ดินวิวทุ่งนาและวิวภูเขานะคะ มีบ้านพักให้ด้วยค่ะทุกท่าน ที่ดินขนาด สามไร่ สี่สิบแปด ตารางวานะคะ พร้อมบ้านพัก มีโรงเรือนเก็บเครื่องมือ มีบ่อเลี้ยงปลานะคะ สามารถเลี้ยงปลาได้เยอะเลยนะคะทุกท่าน เพราะว่าบ่อลักษณะกว้างขวาง พื้นที่ก็กว้างนะคะ ปลูกสวนลงต้นไม้ทำพื้นที่ใช้สอยได้อย่างสบายเลยค่ะ มีไฟฟ้าแล้วนะคะ มีน้ำแล้วเรียบร้อยค่ะทุกท่าน อยู่อาศัยกันได้เลยนะคะ ทำเป็นบ้านพักต่างอากาศก็ได้ หรือว่าจะเก็บไว้เป็นบ้านสวน เก็บไว้เก็งกำไรก็ได้หมดเลยนะคะ แปลงนี้ค่ะเป็นที่ดินอยู่ที่ดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ราคา หกล้านห้าแสนบาทค่ะ สนใจนัดชมแปลงจริง หรือว่าต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไร ติดต่อผู้ขายนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป เจ เค โน ใส่ข้อมูลเบื้องต้นไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อจะได้สะดวกต่อการติดต่อกัน ทางเราเพียงนำเสนอให้ชมเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขาย สวัสดีค่ะ